You make me feel so.
เสือมังกร
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปัง Channel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะแล้วนี้แล้วก็มาอยู่กันที่ค่าย ufa ห้าหก จี กันนะครับผมนะเพื่อนนะมาเนี่ยผมก็มาอยู่กับเกมเสือมังกรกันอีกเหมือนเดิมนะเพื่อนนะจากคลิปที่แล้วที่ว่าผม
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ประมาทเกินไปอ่ะผมประมาทเกินไปถอนตัวไม่ทันนะครับผมก็เจ๊งครับพูดง่ายๆก็เจ๊งแล้วกันเนาะมารอบนี้ผมก็จะมาแก้มือกันหน่อยแล้วกันนะกับทุน
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
หนึ่งพันบาท ผมก็จะมาลุยเสือมังกรกันต่อแล้วกันเนาะอ่ะ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
นี่ก็มาอยู่กันที่ค่าย ufa ห้าหก จี กันนะผมเพื่อนนะมา เดี๋ยวเอาทุนเข้ามาหนึ่งพันครับผมมาจะมาขอแก้มืออีกสักรอบแล้วกันอ่ะแล้วผมจะมาขอแก้มือกันอีกสักรอบแล้วกันนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กับเกมเสือมังกรนะผมเพื่อนนะมา เรามาลุยกันหน่อยแล้วกันไม้แรก โอเค
มังกรคิง
สวยครับผมนะอ่ะสิบสามแต้มสวยไป
เสือควีน
อ่ะ
มังกรชนะ
ไม้แรกมาดีตลอดนะเพื่อนนะ <laughs> สังเกตไม้แรกมาดีตลอดนะเพื่อนนะหลังๆมาเริ่มจะไม่เข้าเริ่มจะไม่ดีนะเพื่อนนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
หลังๆมาเริ่มจะไม่ดีแล้วนะเหมือนมันจับทางเราได้นะเพื่อนนะเหมือนมันจับทางเราได้ครับผมเพื่อนนะ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มารอบนี้ผมก็จะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
เต้น safe safe แล้วกันไม่รู้จะ safe safe ได้สักเท่าไหร่นะเพื่อนนะ
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ว่าบางทีเราก็หลวมตัวกันกันไปนะ มารอบนี้ผมก็จะมาที่น้ำเงินแล้วกัน มาที่น้ำเงินแล้วกันรอบนี้มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ไปฝั่งแดงนะแต่ผมขอจะขอสวนเปอร์เซ็นต์แล้วกันอ่ะ ขอลงทางผู้เล่นต่ำแล้วกัน โอ้โห แย่ไปเพื่อนๆนะ
มังกรหกแต้ม
หกต่อห้าผมนะก็
เสือห้าแต้ม
หน้าหงายไปหนึ่งทีอ่ะหน้ามืดไปหนึ่งทีนะเพื่อนนะ
มังกรชนะ
อ่ะรอบนี้ก็ <coughs> ไปแดงเหมือนเดิมอีกแล้วนะเพื่อนนะรอบนี้ก็โดนแดงอีกแล้วนะ
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
แต่เราก็ เจ๊งไปนะครับผมนะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
อ่ะเดี๋ยวเราไป น้ำเงินต่อแล้วกัน
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปน้ำเงินต่อแล้วกันนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาดูซิจะมาไหมนะ ขอน้ำเงินเน้นๆนะผมนะขอน้ำเงินเน้นๆนะ สวย โอ้โหยัง
มังกรหนึ่งแต้ม
โอ้ยังเอามาเสมอจนได้นะแต้มเดียวเนี่ยโอ้อะไรกันครับเนี่ย
เสือหนึ่งแต้ม เสมอ
อือหือ เอาแล้วไง ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆเนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
ผมรู้ชะตากรรมเลยเพื่อนนะผมรู้ชะตากรรมเลย
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ว่า บาคาร่าต้องเอาคืนผมแน่ๆนะครับ ผมรู้ว่าบาคาร่าต้องเอาคืนผมแน่ๆนะในรอบนี้นะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ว่าผมก็เล่นได้กำไรมา บ่อยบ่อยมากครับผมกับบาคาร่านะ สงสัยมาวันนี้สงสัยเขาจะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ล็อกยุทธผมหรือเปล่า <laughs> ล็อกยุทธผมหรือเปล่าครับเนี่ยเออลงอะไรก็ มีแต่เจ๊งมีแต่ขาดทุนนะเพื่อนนะ โอ้รอบนี้รอดไปครับผมนะอ่ะสวย
มังกรสองแต้ม
อ่ะรอบนี้รอดไปครับผมนะ
เสือสี่แต้ม เสือชนะ
รอบนี้รอดไปรอบนี้รอดไป
เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวลงที่น้ำเงินต่อครับผมนะ
อีกนิดนึง
มาเดี๋ยวไปที่น้ำเงินต่อเลย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
มา
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
จะได้กำไรครับเนี่ยก็ยังไม่ไปไหนเหมือนเดิมนะเพื่อนนะก็ยัง ตอนนี้ยังก็ยังมีทุนอยู่แค่หนึ่งพันบาทนะเพื่อนนะ อาจจะมีกำลังใจอยู่เพราะว่าทางเขาลงมาทางเปอร์เซ็นต์น้ำเงินกันเยอะอยู่ตอนนี้อ่ะก็ยังมีกำไรอยู่เออใช่กำไรคือว่ามีกำลังอยู่เออมีมีมีกำลังใจอยู่ครับผมนะพอได้ลุ้นโอ้โห
สิ้นสุดการวางเดิมพัน มังกรห้าแต้มเสือสี่แต้ม
ห้าต่อสี่นะมันเหมือนมันน่าเกลียดเกินไปนะเพื่อนนะมันแค่เหยียบหัวกินนะเพื่อน
มังกรชนะ
มันแค่ห่างกันแค่แต้มเดียวนะเพื่อนนะโอ้โห
เริ่มการวางเดิมพัน
อะไรครับเนี่ยวันเนี้ย
เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ลงอะไรไม่ค่อยโดนเลยนะเพื่อนนะวันเนี้ยไม่รู้เป็นไร เออ นี่จะทำจะทำคลิปแก้มือนะเนี่ยรอบเนี้ย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
<laughs> ผมจะทำคลิปแก้มือนะเนี่ย
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
จะให้เขาจะให้ทางเขาแก้หรือเราจะได้แก้เนี่ย <laughs> เออ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วรอบนี้ผมไปทางแดงแล้วกันนะ เขาตัดไปแดงแล้วกันมา อืมสวยผมนะอ่ะ
มังกรแปดแต้ม
รอดไปผมรอดไป
เสือหนึ่งแต้ม
มันมาสลับอย่างนี้เหรอ มันมาสลับปิงปองอย่างนี้เหรอประมาณนี้ใช่ไหม
มังกรชนะ
มันมาสลับสลับประมาณสองสามตาแล้วมันก็ออกมาคู่ใช่ไหม
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
มาเดี๋ยวรอบนี้ผมขอไปที่น้ำเงินแล้วกันไปที่เสือแล้วกันมา
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ดูซิว่าออกมาแดงปุ๊บมันจะสลับจะตัดไปน้ำเงินหรือเปล่านะ
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
มาลุ้นกันนะเพื่อนนะดูซิว่าความคิดผมจะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถูกไหมนะ เรียกว่าความคิดผมจะถูกไหมนะ โอ้โห
มังกรสี่แต้ม
สี่แต้มถือว่าต่ำแล้วนะโอกาสที่เราชนะมีมีอยู่นะเพื่อนนะแต่โอ้โหสี่แต้มแต่เรามาสามแต้มนี่เนี่ย
เสือสามแต้ม มังกรชนะ
โอ้โหเป็นอะไรที่แบบหัวร้อนมากนะเพื่อนนะเจออะไรแบบนี้นะ
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
เจอแบบนี้ขึ้นเจอแบบนี้เข้าไปนะถึงถึงกับเขาสุดเลยครับผมนะอ่ะ ถึงถึงกับหน้ามืดไปหนึ่งทีนะเพื่อนนะโอ้โห
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
เขาสี่แต้มเรายังไงเราก็ยิ้มนะอ่ะสี่แต้มแล้วเรายิ้มเลยนะ
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
โอ้โหเปิดมาทางเราสามแต้มโอ้โหโดนเต็มเต็มครับผมนะ มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาสุดท้ายมาวัดใจกันอีกมา วัดใจผมนะ โอ้โหขอบมาอย่างนี้ก็ ขอบมาอย่างนี้ก็เตรียมรับชะตากรรมแล้วผมนะ
มังกรคิง เสือเก้าแต้ม
ถ้าไม่มีเสมอนะผมนะโอ้โห
มังกรชนะ
รอบนี้ จะมาแก้มือก็มาให้เขาเชือดอีกแล้วผมนะเพื่อนนะโอ้โหรอบนี้ก็ไม่ได้เลย
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
เสียไปสองรอบครับผมนะวันนี้นะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ วันนี้ดวงไม่ดีผมเพื่อนนะดวงไม่ดีครับผมนะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
อ่ะโอเคผมนะวันนี้ก็เจ๊งไปนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับเนาะสำหรับรอบนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผ
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ สิ้นสุดการวางเดิม
ม